For a lifetime. I've had my heart in the right place at the wrong
เฮ้ยเฮีย ใจผมแตกสลายครับมุงเฮ้ย เฮ้ย
เพิ่งเพิ่งมาเหรอ
ใช่
ไปไหนโจ
เสียงกูดูเหนื่อยขนาด
มึงต่อยกูทำไมเนี่ย
นี่โตแล้วนะ
ไอผมโตขึ้นผมไม่มีหนวดกับเขาบ้างอะ
ไม่มี ไม่มีหนวดแต่มีขนไงฮะมีขนหนวดไง
แปลก
หมายถึงขนหนวด
มาคนดูเดี๋ยวเต้นละ คุณวันนี้ไม่มีตีเฮียแผนพังเลยสัตว์ วันนี้แม่งเป็นวันที่รู้สึกว่าแบบ จัดการละจัดการการ stream ได้ดีมาก ไอ้เฮียคือแบบว่าอาบน้ำเร็วมา stream แบบว่าไม่ต้องแบบไปอาบน้ำไอ้เฮีย เสือกไม่เขาเสือกไม่ตีกันอีก เซ็งเลยสัตว์ เห็ดแม่เอ้ยถึงหกโมงก็ถึงได้แต่มันไม่มีอะไรทำมาดิ ไปเอาแบบอยากพรุ่งนี้ดีกว่าไหมแบบพรุ่งนี้เขามีตีกันอะไรเงี้ย หมอนอนนะครับ หมอนอนนะครับ
ครับได้ครับ
มามามา เจอดังปิ้วปิ้วปิ้วติ้ว ไปยังนี่หรอ ดูว่าแค่นี้อ่ะคนดู
ฮัลโหลพี่
หนูหนูหนู หนูขอดูใหม่ได้ปะ
ฮัลโหลพี่ไม่ได้ยินเลย ว่าไงพี่ว่าไง กำลังกำลังไปพี่ผมมาขายของอยู่
โอ้โหแสบตาจัดไอ้เหี้ย ปวดตาด้วยวันนี้อาจจะเที่ยงคืน จออะไรคนดูใหญ่แล้วแค่นี้ใหญ่แล้ว ไปไหนมานึง จิ้ว จิ้วจิ้วจิ้วฉันบอกจิ้วจิ้วจิ้วคือมันจะติ้วติ้วติ้ว
อุ้ยหมอเยอะแล้วอือ
ไอสัตว์เย็ดแม่สักทีมั้งไอ้เหี้ย โอ้พี่มืด พี่เข้าเกมเหอะพี่มืดขอร้องเหอะ
คนไหนครับ
ง่วงจัง รอเล่นระดับสี่ทุ่มก่อน น่าจะอันนี้น่าจะได้เก็บว่ะ ดูพี่มืดพูดกับน้องนะ ปวดตา คิดถึงพี่มืดจุง หมอลุกหนะครับหมอม่วงครับ
ครับ
ชมอะไร ชมไม่ทันอะไรด่าสละเอ้า ด่าใครคนดูยังไม่ได้ด่าใครเลย พี่มืด เอ๊ะ พี่มืดเต้นทีวอล์ก ดีนะที่ที่ไม่ได้เต้นทีวอล์กเต้นไม่เป็น มองกล้องนิดหน่อยไม่ได้ ตั้งแต่ไปโจนะพี่มืดอะไร คนดูเตอร์ปีใหม่มานี่พี่มืดเขาจะตีบ้างปะวะไหนกูเช็คเช็คหน้าเพจเลย โอ้โหไม่มีอัปเดตเลยนอกจากวันปีใหม่คือหายไปเลยอ่ะพี่มืดอ่ะ พี่ไม่โคตรของจริงอ่ะพี่เลิฟคือพี่ไม่ไม่ไม่แบบว่าพี่ไม่ไอเดอะสตรีมเลยอ่ะพี่เลิฟ หนังปิ้วปิ้วปิ้ว จิ้วจิ้วจิ้ว ปิ้วจิ้วจิ้วเอากินมาเดี๋ยวไปติ้วติ้วติ้ว ติ้วติ้วปิ้ว ติ้วไหนเลยอยากลอง
กระเป๋าสองเจ็ดศูนย์ค่ะคุณ
สเต็กสองครับ
สองหนึ่งสี่ครับโจ๊กหนึ่ง
เปล่าเลยนะครับ
สองหนึ่งสี่ครับสามร้อย
เรียกเลยนะครับ
สองเจ็ดศูนย์ค่ะแก้มกี้ขายด้วย
ปิ้ว
คุณพี่รับอะไรดีคะ
นี่ครับ
ไอ้ยี่ สเต็กสองครับ
ห้าแปดครับ
หนูกระเป๋ายี่สิบแปด
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าหนึ่งหกครับ
ตรงตรงนะครับตรงนะครับ
เพจอยู่ก็วุ่นแล้วหูพี่มืด
นาการับเลยครับ
ขอบคุณครับ
สเต็กครับสเต็กจานหนึ่งครับ
สองหนึ่งสี่ครับ
สเต็กหนึ่งกระเป๋าสองเจ็ดศูนย์ค่ะ
กระเป๋าสองศูนย์ห้าครับ
ครับ
เจอกันพี่
มาเอากาชาแล้วเลิก stream หู มึง donate พี่กูแรงเหมือนกันนะนี่ ระบบอัตโนมัติ
ยิงเราบ่อยจังอ่อนเรา
ระบบระบบอัตโนมัติเอาให้อีกแล้ว เมดดิ้งหน้าพี่ไหมครับอยากแต่งตามไม่เออไม่ไม่มีเลยครับมันนานแล้วอ่ะเลยไม่มี พี่ลงวัดอะไรลงมอดถนนครับ เฮ้อเฮ้อที่อะไรปันในสัตว์ เบาๆ stream เลยปะล่ะสดอยู่ละเอาดิ ทำไมทำไมพี่พูดเปิด ขอขอโทษครับขอโทษครับขับอัตโนมัติครับขอโทษครับ แม่งชนเขาซะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอ สายตาเธอมันทำให้ใจไม่ดีเธออย่ามองมา